เสิร์ฟไปลูกนี้เปิดง่ายครับเก่งครับเล่นเองแล้วครับเจ้าบอลโอ้โหครับ ท่านี้ครับ2-6ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟดีครับ ยกช็อตลูกนี้โอ้โห ไม่ข้ามนะครับลูกแรก 0-1ครับ ลาวหยอดไปลูกนี้ บอลจับ 1-2 โดนบล็อกออกไปครับลูกนี้ครับ 0-2ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เก่งเปิดดีครับบอลยกขึ้น เหยียบท่วมบล็อกครับ ตอนนี้อยู่ในเซตที่2แล้วนะครับ 3-0ครับ เสิร์ฟโดยบุญคุ้งทิพย์วงศ์ครับเสิร์ฟมาครับลูกนี้ยังเปิดได้ครับลาวขึ้นเตะลูกนี้ไม่ข้ามครับ 4-0ครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาเบาๆครับเปิดหลังเท้าสวยเหยียบเองครับลูกนี้ครับ ไม่ต้องรอให้ใครมายกให้แล้วครับ ไทยจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าเก่งครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับ ไม่ข้ามครับ ลาวจะได้เสิร์ฟโดยเบอร์4ครับเสิร์ฟลูกนี้ตัดออกข้างไปครับ2-5ครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ตัดหยอดโอ้โหหยอดดีครับเจ้าบอลเล่นเองไหมไม่ยังไงครับโอ้โหครับช็อตนี้ครับ แอดมินนี้ใจหายเลยครับ2-6ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟดีครับ ยกช็อตลูกนี้โอ้โห
ยกช็อต ลูกนี้
7-2ครับ ลาวยกขึ้นลูกนี้สวยๆเตะโอ้โหครับ
ขึ้นลูกนี้สวยๆเตะโอ้โหครับ
หายเหมือนกันครับลาวครับ เตะไทย FC คนไทยบอลน้อย หรือว่า FC สป.ลาวนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ต้องแก้ไขไปครับลูกนี้ยังไงครับขอทำเองครับดูเจ้าบอลเตะลูกนี้โอ้โห
ครับดูเจ้าบอลเตะ ลูกนี้โอ้โห
4-8ครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหครับไม่ข้ามครับ 4-9ครับ ดูครับ ดูครับอันนี้เก่งขอเตะครับยกช็อตมาเตะโอ้โหครับไล่
ครับยกช็อตมาเตะ โอ้โหครับ
ไล่เส้นลงไปสวยงามครับ 4-10ครับเสิร์ฟตัดหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
สรุปผลการแข่งขันกีฬาเซปักtakraw สนามที่ 2 คู่ที่ 13 ประเภทคู่
โอ้โดนเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โห
ทีมชาติไทยบีชนะทีมชาติมาเลเซียบี
12-4ครับ ชิงวันนี้นะครับ 12-5ครับ โอ้โหเสิร์ฟมาดีครับเปิดล้นไปครับลาวดูเล่นโอ้โหบอลน้อยเตะอีกแล้วครับ โอ้โห10โอ้โหเสิร์ฟดีครับลาวครับ7-13ครับ ช็อตอีกแล้วครับ14-7ครับ เสิร์ฟอัดมาเปิดสวยครับลาว ยกสวยเหมือนกันเตะลูกนี้โดนบล็อกครับ 15-7ครับ เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ 15-8ครับเจ้าบอลน้อยเสิร์ฟอัดมาเลยครับเปิดดีครับลาวลูกนี้ครับ ยกขึ้นไปลูกนี้โดนบล็อกครับโอ้โหแต่ว่า 9-15ครับ เสิร์ฟไปสวยครับ ยก ช็อตอีกแล้วโอ้โห นึกว่าจะกระโดดแต่ก็คล้ายๆภาษาไทยแล้วครับ 9-16ครับ ช็อตลูกนี้ 17-10ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ 17-11ครับ โอ้โหครับ 18-11ครับเก่งเสิร์ฟหนักมาลูกนี้ ยาวออกหลังไปครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เปิดง่ายครับเก่งครับเล่นเองแล้วครับเจ้าบอลโอ้โหครับ
ครับเล่นเองแล้วครับเจ้าบอลโอ้โห ครับ
ท่านี้ครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ
โอ้
ครับ ลงมาปุ๊บใส่แบบ เตะโหดเหมือนโกรธใครมาเป็นคนไทยแต่ก็รักลาวครับ ขอภาพช้าบอลน้อยเนี่ย ขึ้นสวยมากครับ ขึ้นสวยมากครับบอลน้อยเดี๋ยวมีช็อตเด็ดนะครับท่าบอลน้อยเมื่อกี้เป็นท่าที่พิสดารมากนะครับ เดี๋ยวถ้าแอดมินนะครับ ได้ทำไฮไลท์นะครับจะตัดออกมาให้ได้ชมกันในเพจชัดๆนะครับ